ต้องออกไปแล้ว
เอาปากเอาปากเอาปาก
โคตรคืออะ
โอเค
ให้อมเนี้ย
อมหน่อยอมหน่อยให้เขาอมหน่อยให้ให้เขาบอก action แล้วก็ออกมาแล้วเอาเอาเด้อสามสองหนึ่ง action เอื้อเอื้อเอื้อ
ไปอย่างไรมันของเดือด
โอเคโอเคโอเคเอาทีละคนนะ
มันไปถึงยิง
เอาไหลไหลมาไหลมา
แต่คนคืออะ
มันไปถึงยิง
ไอ้ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กเอออ่ะค่อยๆไหลมาค่อยๆไหลมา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 
acting เหลือ
เออตาดึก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 เออเออโอเคครับ
อยากกูไว้อีกแล้ว
อ่ะคนนี้เอาดิเอาดิเอาดิเอารวมเอารวม
มันถึงยิงหรือว่าอย่างไร
เนี่ยใช่แบบเหมือนแบบอารมณ์แบบถึงยิงอ่ะ
อยู่นิ่ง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 ไอ้บิ๊กมันก็เหมือนอ่ะ